สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับอาร์ตจากช่อง ArtBake นะครับคลิปนี้นะครับจะชวนทุกคนมาทำขนมปังแฮมชีสนะครับซึ่งเป็นขนมปังที่ผมชอบมากๆนะครับ ก่อนจะไปทำฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับวันนี้นะครับเราจะทำวิธีการ autolyse นะครับหรือว่า autolysis นะครับก็คือวิธีการผสมแป้งกับน้ำนะครับเข้าด้วยกัน เนาะ เพื่อให้เกิดการพัฒนาโครงสร้างนะครับให้แป้งเขาดูดซึมน้ำนะครับวิธีนี้นะครับก็จะช่วยให้ตัวแป้งนะครับมีกลิ่นแล้วก็รสชาตินะครับที่ดีขึ้น แล้วก็มีเนื้อสัมผัสนะครับที่ดี เนาะ อันนี้นะครับนวดให้เข้ากันผมก็จะพักไว้นะครับ 30-60 นาที นะจริงๆมันมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะพักไว้ประมาณ 30-60 นาทีนะ โอเคอันนี้ครบเวลานะครับพอดีเมื่อกี้ผมติดธุระเนาะผมก็เลยเอาเข้าตู้เย็นนะครับแล้วก็พักยาวไปเลย60 นาที นะ ก็เดี๋ยวจะยืดให้ดูนะครับวิธีนี้นะครับก็จะทำให้ตัวแป้งนะครับมีความยืดหยุ่นแล้วก็โครงสร้างหนาแน่นขึ้น อันนี้ขนาดเขายังเย็นๆอยู่นะครับเขาก็ยังสามารถยืดได้ ส่วนผสมที่เหลือนะครับน้ำตาลยีสต์เกลือ นมผงนะครับนมผงเนี่ยเวลาจะใช้นะครับอย่าเพิ่งตักออกมาก่อนเนาะจะใช้แล้วค่อยตักออกมา ไข่นะครับเนยจืด เดี๋ยวเราไปดูต่อที่เครื่องผสมกันครับ โอเคนะครับก็เริ่มจากผมก็ใส่ตัว ออโตไลซ์นะครับที่ผม หมักเอาไว้ แล้วก็เปิดเครื่องนะครับเพื่อให้ตัวแป้งโดเนี่ยเขาคลายตัวนิดนึงนะครับแล้วก็ตามด้วยไข่ไก่นมผงแล้วก็น้ำตาลนะครับก็นวดให้เขาเข้ากันก่อน นวดให้กระจายตัวเข้ากัน เดี๋ยวพอเขาเริ่มเข้ากันนิดนึงนะครับผมก็จะปรับ speed นะครับเป็นระดับกลาง นะ ปรับ speed เป็นระดับกลางเพื่อที่จะให้เขากระจายตัวมากขึ้น เดี๋ยวเขาเริ่มกระจายตัวมากขึ้นนะครับผมก็จะตามด้วยยีสต์ ใส่ยีสต์ลงไปนะครับก็จะนวดต่ออีกประมาณ 2-3 นาทีนะครับแล้วก็จะตามด้วยเกลือ ก็ตามด้วยเกลือนะครับแล้วก็นวดต่อไปนะครับจนตัวแป้งโดเนี่ยนะครับรัดตัวกันหรือว่าเฟิร์มมากขึ้น นี่ก็จะเห็นนะครับว่าเขารวมตัวกันแล้ว พอถึงจังหวะเนี้ยนะครับที่เขารวมตัวผมก็จะเช็คโดก่อนนะครับว่าแห้งไปไหม ถ้าแห้งไปก็จะเติมของเหลวเพิ่มนะครับแต่ถ้าโอเคแล้วนะครับก็ ขึงนะครับขึงฟิล์มดูโครงสร้าง ถ้าได้ฟิล์มนะครับระดับหนึ่งเนาะพอขึงออกได้นะครับผมก็จะใส่ เนยจืดลงไปจากนั้นก็จะนวดต่อนะครับจนได้ฟิล์มไปเลย จริงๆเนยนะครับแนะนำว่าเป็นเนยนิ่มนะครับอุณหภูมิห้องหรือว่ามีความเย็นอยู่นะครับก็จะดีมากๆนะ นวดต่อไปนะครับ โอเคเรามาลองเช็คโครงสร้างกันดู ว่าได้ฟิล์มหรือยังนะครับ เป็นไงครับโครงสร้าง <laughs> ยืดหยุ่นได้มากเลยนะครับแล้วก็ดูฟิล์ม ได้ฟิล์มแบบนี้นะครับผมโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตักพักไว้ในกล่องหรือว่าภาชนะนะครับ อันนี้นะครับผมก็จะตักโดนะครับพักไว้ในกล่องซึ่งกล่องหรือว่าภาชนะที่เราจะพักโดนะครับแนะนำว่าทาไขมันหรือว่าน้ำมันก็ได้นะครับทาบางๆเอาไว้ เพื่อที่จะกันเขาติดกับตัวกล่องเนาะเวลาตอนที่เราตักเขาออก ทีนี้ก็รวบนะครับรวบให้มีผิวเรียบนะครับ ค่อยๆรวบนะครับ ถ้าติดมือก็สามารถชุบน้ำได้นะครับชุบน้ำนิดหน่อยโอเคอยู่ แผ่เขาออกจากนั้นก็ปิดฝาแล้วก็พักเอาไว้นะครับประมาณ 60-90 นาที เดี๋ยวครบเวลาเราก็จะมาเช็คโดแล้วก็ตัดแบ่งกันนะครับ ครบเวลาแล้วนะครับ โดก็ขึ้นมาระดับหนึ่งเลยนะแล้วก็ สีนี่สวยมากนะครับมีความมันวาว นะ เดี๋ยวจะโรยแป้งนะครับแล้วก็ลองเช็คโดดู ตบๆนิดนึงนะครับจิ้มลงไปเลย โอเค แบบนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเทแป้งโดลงบนโต๊ะ นะครับแล้วก็ค่อยๆแผ่ออกแล้วก็ตัดแบ่งนะครับ โอเค อันนี้ผมก็แผ่เขาออกนะครับให้มีความหนาเท่าๆกันเวลาตัดก็จะได้ตัดง่ายๆนะครับ ผมจะตัดโดก้อนละ80 กรัมนะครับจะตัดใหญ่นิดนึงนะครับเวลาที่เอาไปห่อไส้แฮมชีสก็จะได้ห่อง่าย ครับ ตัด อันนี้นะครับตัดเสร็จแล้วนะครับก็ขึ้นรูป P shape นะครับ ผมก็จะขึ้นรูป P shape หลวมๆเอาไว้นะครับไม่ได้ไล่อากาศออกอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ แค่ตัดแล้วก็ขึงนะครับเป็นก้อนกลมๆพักเอาไว้ แบบนี้นะครับ รวบ นะครับ ตอน pre-shape นะครับถ้าเรา pre-shape แน่นเราก็ใช้เวลาพักนานนะครับถ้าเรา pre-shape ไม่แน่นหรือว่าหลวมๆหน่อยนะครับเราก็ใช้เวลาพักไม่นานนะครับก็สามารถเอาเข้ามาขึ้นรูปได้เลย นะอันนี้ผมก็จะพักไว้ประมาณ 15-20 นาทีเนาะเพราะว่าผม pre-shape ไว้แบบหลวมๆเดี๋ยวได้แล้วเรามาขึ้นรูปจริงกันครับ โอเคอันนี้นะครับก็ครบเวลาแล้วเดี๋ยวมาดูตัวไส้นะครับ อันนี้แฮมนะครับผมใช้ของบูเชอร์นะครับเอาไปลวกน้ำร้อนก่อนแล้วก็ พักให้เย็นสะเด็ดน้ำซับให้แห้งนะครับ มีพี่ๆนะครับแนะนำกันเข้ามาว่า ควรจะเอาแฮมหรือว่าไส้กรอกที่เราจะใช้ไปลวกก่อนแล้วก็ซับให้แห้งนะครับจะช่วยยืดอายุขนมปังได้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวิธีการดีๆนะครับ อันนี้เป็นชีสนะครับผมซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่เนาะถ้าเราเก็บไว้ในถุงใหญ่เนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะคายน้ำอีกนะครับผมก็เลยต้องแยกมาแลบไว้ นะครับก็จะเก็บได้นานขึ้น พาเมซานชีสนะครับพาเมซานชีสเนี่ยจะใช้ของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับก็แล้วแต่ความชอบเนาะผมใช้ตัวนี้ นะเอาไว้โรยหน้าก่อนเข้าอบ โอเคทีนี้เราก็มาขึ้นรูปจริงกันครับ โรยแป้งกันติด ตบไล่อากาศนะครับวันนี้เดี๋ยวเราใช้ไม้คลึงนะครับก็จะแผ่เขาออกให้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับเท่าที่เราทำได้นะ อาจจะแรกๆอาจจะควบคุมไม้ยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปบ่อยๆก็จะสามารถ ใช้งานนะครับตัวไม้คลึงได้ดีขึ้น ค่อยๆแผ่เขาออกนะครับ ขนาดนะครับต้องใหญ่กว่าแฮมที่เราใช้เนาะ ทีนี้ก็วางแฮมลงไปนะครับผมจะวางด้านนี้ นะครับวางแบบนี้ แล้วก็วางชีสลงไป ใครจะทำเป็น double แฮม double ชีสก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบได้เลย ชีสเนี่ยผมใช้เป็นเชดดาร์นะครับถ้าใครชอบแบบยืดๆนะครับอาจจะเพิ่มตัวมอสซาเรลล่าชีสเข้าไปนะครับก็จะเพิ่มความยืดนะครับทำให้ดูขนมปังเนี่ยดูน่าสนใจมากขึ้น อันนี้ก็ห่อนะครับเก็บปลายให้สนิท ตบตบตบนะครับพลิกกลับด้าน วางเรียงไว้บนกระดาษนะครับกระดาษของผมก็ใหม่เชียว <laughs> คอนเซปต์เดิมครับใช้กันจนกว่าจะลาจากกัน โอเคเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ อันนี้ผมขอทำแบบเร็วๆนะครับ รีดไล่อากาศนะครับแล้วก็พลิกกลับด้านนะครับเอาด้านสวยเนี่ยลงด้านล่างนะครับ รีดอีกนิดนึงนะครับเพื่อแผ่เขาออก พอทรงนะครับใหญ่กว่าแฮมก็โอเคแล้วครับวางแฮมวางชีส แล้วก็ห่อนะครับเก็บปลายให้สนิท นะ โอเคห่อห่อห่อทุกด้านนะครับ เก็บปลายเรียบร้อยนะครับพลิกกลับด้าน วางเรียงพักไว้บนถาดนะครับ ได้แบบนี้นะครับผมก็จะทำจนครบนะแล้วก็คลุมพลาสติกนะครับพักเอาไว้ อีกประมาณ 30-40 นาทีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนะครับถ้าผ่านไปสัก 20 นาทีผมก็จะวอร์มเตาอบนะครับไฟที่ใช้อบผมจะใช้ไฟประมาณ200 องศานะครับ โอเคครับ อันนี้นะครับก็ครบเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูตัว โดของเราว่าเป็นยังไงบ้าง นะครับ ขึ้นฟูโอเคเลยครับแล้วก็ ผิวค่อนข้างโอเคนะครับ ทาหน้านะครับด้วยไข่นะครับผสมน้ำทำไมต้องผสมน้ำนะครับวันนี้นะครับผม ลืมซื้อนมมาจริงๆนะครับก็เลยต้องผสมน้ำนะครับแต่ว่าสีออกมาใช้ได้เหมือนกันนะครับลองดูเนาะ ก็ประหยัดต้นทุนด้วยนะครับ ทาไข่เรียบร้อยนะครับก็โรยพาร์เมซานชีสนะครับใครชอบมากๆนะครับก็โรยเยอะได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบนะครับเปลี่ยนเป็น บีบมายองเนสกับ ซอสมะเขือเทศด้านบนก็ได้เช่นกันนะครับ ทีนี้ผมก็กรีดหน้านะครับ กรีดหน้าเพิ่มนะครับลูกเล่นของตัวขนมปังนิดนึง เอาขนมปังนะครับเข้าอบนะครับ 8-10 นาทีถ้าสีด้านหน้าของเขายังไม่สวยเนี่ยผมก็จะอบเพิ่มอีก2นาทีนะครับก็อาจจะใช้เวลา 8-12 นาทีก็ได้นะครับ เดี๋ยวอบเสร็จแล้วนะครับเรามาดูสีสันแล้วก็หน้าตาเขากันนะครับ โอเค อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับกลิ่นหอมมาแต่ไกลเลยนะครับ นี่ จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะตักเขาขึ้นพักนะครับพักให้เย็นก่อนเนาะแล้วก็มาชิมรสชาติกันครับ กลิ่นหอมมากๆโอเคครับพักแป๊บหนึ่ง อันนี้นะครับบอกว่าพักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เล่นเอาข้ามคืนไปเลยนะครับ แต่ว่า อันนี้ขนาดพักไว้1คืนนะครับ แป้งก็ยังนุ่มอยู่นะครับ เดี๋ยวดูเนื้อด้านในกัน ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยป่องเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมซับน้ำค่อนข้างแห้ง เนื้อโอเคครับ กลิ่นหอมนะครับ นุ่ม โอ้โห มันยอดมากครับ หอมนะครับ แป้งนุ่ม แล้วก็แป้งนี่จะมีความหวานนะครับ ส่วนไส้จะมีความเค็มนะครับ จากแฮมแล้วก็ชีสนะครับ อร่อยมากๆนะครับ ยังไงก็ลองทำดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้าผมจะทำอะไรนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ